หมอทำไมน่ารักจังเลยวันนี้
พี่เดซี่แบบเมืองรอบนั้นใครซื้ออัน cushion ให้กูนะ พี่อะไรนะพี่เขาชื่ออะไร
อืม พี่อะไรอ่ะวันนั้นฉันก็ไม่ค่อยได้
คนอยู่ในไลฟ์เหรอซื้อให้อุ้ยน่ารัก
จ่าย
พี่เขาชื่ออะไร
จัง น่ารักเนาะ
พี่เขาชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้
เออ เป็นอย่างบ่
อืม
เพราะว่าวันนั้นอะคุยกับมดเยอะมากเลยอะ คุยกับมดเยอะมาก อุ้ยขอบคุณค่ะของขวัญค่ะพี่ช่อง มดบอกว่า <laughs> มันแซ่บอยู่แต่ปลาร้ามันบอกมันปลาร้ามันยังก่อน
ฝรั่งมันบอโน
บะนอง บะนองแปลว่าหยังบะนัว
ขอบคุณค่ะพี่โปก
บะนงแปลว่าบะนัวเหรอมึง
ใช่ ภาษาลาว หนึ่ง
เนาะเป็นน้อง
พี่เขาก็ดูอยู่แล้วแหละเจ้าของร้านอะดูในช่องเนี้ย
ดูอยู่ดูอยู่ใช่
เชื่อ จริง พี่เขาอยู่ในนี้แหละ
ได้ ยินเขาพูดอยู่เมื่อกี้อย่าพูดดังเขาดูอยู่
พี่ขาคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าดูไลฟ์สดน้องคนนี้อยู่
คนนี้ค่ะเขาขอ
เมื่อกี้
แต่
ก็ถ้าจะไม่ฟังคนอื่นนะคะก็รู้จักฟังคนกินบ้าง เขาติเพื่อก่อ
พี่น้ำตาล
พี่น้ำตาล พี่น้ำตาลอยู่ในนี่บอ
พี่น้ำตาลซื้อกูจะได้
พี่น้ำตาลอยู่ในนี่บอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดชื่อสินค้าเดี๋ยวจะโดน
ผมสวยมากค่ะคุณแก้ว
วะละ วะละบ่ดวงแม่นบ่
ลาบดวง
อืม
ไม่งง
ผมสวยมากค่ะคุณเรียกอุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ช่องเอ๊ะ
คนข้างๆหน้าเหมือนน้องยูริ ทำไมมีแต่คนบอกว่าคุณหน้าเหมือนยูริ
มึงลองเปิดหน้าเหมือนอยู่เลยลองเทียบกันดิว่าเหมือนไหม
ไม่ค่อยเหมือนนะ
ทรงผมทรงผม
อาจจะทรงผม
ไม่มีของวงของหวานเหรอ
น้องบีเคน่ารักมาก
ขอ
อยากแวะเซเว่น
ขอน้ำเปล่าหน่อย
เพื่อนหนูค่ะ
ไม่
เพื่อนหนู
น้ำอะไร
คุณหมอเคยไปแดนเซอร์โตเกียวเคยไปแล้วครับ
หล่อ
พี่เมย์
รวย เท่โสด มาหลอกใช้เงินมาหน่อยค่ะ มาหลอกใช้เงินมาหน่อยค่ะ
อุ้ย
รักรักทุกเพศทุกวัย
มาหลอกใช้ตังค์มาหน่อยค่ะ คุณหมอเคยไปดู บอสต้องทำผมสี
โอ้โห
เหลืองฟ้าได้ค่ะ
เฮ็ดบาปกูแด้ โอ้
เบลมึงทำอะไรนี่ตลกมากเลย
แฟน แต่ก่อนแฟนกู
มึงกูสุด
อุ้ยขอบคุณมาก
เขาชื่ออะไร
อุ้ย
เหมือนจริงๆนะพ่อหมอแต่ข้างเหมือนกว่า ใช่ใช่น้องยูริน่ารัก แอบเหมือนทรงผม
คุณไข่ผ่านค่ะ
ข้างๆ
เราเคยเจอแล้ว พี่พลอยสวัสดีค่ะ
พี่พลอยสวัสดีค่ะ
อะไร
<laughs> แต่ละเหมือแต่ละเดย์
ต้นสวย
ทำผมสีฟ้าแล้วหนูทำผมสีฟ้า
พี่หมดไม่มากินออเรนติน่าที่ร้านเหรอคะวันนี้ครีมมี่
มันเห็นผ่านๆเลย ขายครีมอะไรวะ
<laughs> ใครมา
อืม
ครีมมี่
น้องพิมพ์เหรอครีมมี่พี่มดไม่มากินออริจิคืออะไรอ่ะ
อัน
แต่ว่า
ร้านไหน
กาแฟ
ไม่
ผู้
ได้
อ๋อ
จัดการสตาร์บัค
ทากันแดดนะเพราะว่า
อืม
ผู้จัดการส
มัน
อืม
ตาร์บัคสาขาเซ็นทรัลขอนแก่นชื่อว่าครีมมี่ค่ะทุกคน
หิว ก็เลยไม่ทา
เดี๋ยวกูว่าโดนแบนนะมึงนะ
ภาษาก็เป็น
เออบอกมันพูดไม่ได้หรอก
อืม
อ้าวทำไมเล็บสวยจัง ต่อเหรอ
ครีมอันเธอคือมาเบิงมูฉัน
มัน
เธอเป็น FC เพื่อนฉันเดนี่
<laughs>
น้องครีม
น้องครีม น้องครีมตอบไปเลยว่าใช่ค่ะพี่มด ใช่ค่ะ ใครๆได้เป็นแฟนคุณหมอโชคดีเลยอุ
เฮ้ย้
ย
อุ้ยพี่เดซี่จริงเหรอ
อุ้ยใครที่ได้
เขาก็ปล่อยให้โสดนานหลายปีแท้
อืม
เจ้ากรรมนายเวรผจญ
ไม่เกี่ยวกับแบบเว้นแต่หมด
มี
การไม่มี
อืม
FC พี่ลูกแก้วค่ะพนา
แฟนบางที
อืม
บางทีเขาบอกว่า ก็มีบุญ
น
ว้า
การ
ะ
ว
ไม่มีแฟนอ่ะมีบุญ
การไม่มีแฟนคือมีบุญน้องบอก
เพิ่นสิว่าเพิ่นมีบุญหลาย
ใช่
อืม
กู
เพราะว่านางอยู่นี่มีแต่คนโสด
อยากมีบุญบ่จ๊ะ
มีแต่คนโสดหลายปีไหม
แต่ไม่ได้อยากมีบุญไง ไม่อยากมีบุญค่ะอยากมีบาป
จริงมึงไม่ประสาทขึ้นประสาทเลย
หล่อรวยเจ้าของกิจการหลายแห่ง
นะ นะอยู่บ้านไม่มีลูกไม่มี
เขาจะเปิดตัวกันตอนไหนคะเดี๋ยวเขาก็เปิด
นะคะ
น้องสาวมี
แล้วค่ะ
แล้วก็เงินเยอะ
ลูกมีผัว
อืม
ญาติมาให้ดู
อืม
สวัสดีครับคุณ
มีหมดมีบ้านมีรถมีครบหมดมีเงินเยอะมากมาหลอก
แต่หมายถึงว่ากูไม่มีแล้ว
พี่ลูกแก้ว
ใช้เงินมาหน่อยค่ะ
ก็ต้องเลี้ยงมันเพราะว่า
นั่นแหละ
มาหลอกเอาเยอะๆเลยค่ะ
ไม่อยากเลี้ยงก็ไม่ได้เพราะว่าพ่อกับแม่มันไปทำงาน
มาหลอกใส่เงินอีเถาในจ้ะ
เออมาหลอกใส่เงินมันนะ
ไม่มีคนเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงมัน
แต่ตาลิโตนเราเนาะ
ตกมา 30 เนี่ยบ่มีแฟน
ผู้ใหญ่บ้านชอบผู้หญิงผมดำ สีแดงเขาก็มากราคาขั้นเป็น
ว้าย
โอ๊ยมันก็พูดไปอีกโอ๊ย
เว้ยบอกขับอยู่นะ เต็ม TikTok นะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
พิมพ์ก็ได้อยากแคบไปด่ากูเด้อ
หนูเป็น FC
ผู้หญิงไม่เห็นเลย ผู้หญิงไม่เห็นเลยอะไร หมายความว่าไง
ไม่รู้ พี่พิมพ์มาใหม่ครับ พูดถึงเรื่องมดบ้างก็ได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหนู
เส้นแก้ว
ไลฟ์สดใครพูดถึงคนนี้แหละค่ะพี่เบียร์
มด วันเกิดที่ผ่านมาเนี่ย30เหรอ
30
30แล้วเหรอ
30 ยังแซว40ยังแซว
เออ30ยังแจ๋วเนาะ สรุปเขาจะไปเกาหลีอยู่นะ
อ่า
อืม
มันลีลาวดีเว้ย
เขาไม่ต้มตุ๋น
ถ้าไม่ตรงจุดไม่
แค่กูอยากไปเติมแค่โฟนเหมือนมึงอ่ะ
งั้นไปเติมเลย
เขา กลัวเขาไอ้นั่นออกแล้วเขาก็แบบเอาอันใหม่ให้อ่ะ
หืมก็บอกไป
อ๋อ มันยังไม่ต้องเติมมันเพิ่งแค่นี้เอง
เนาะ
เป็น FC ก็เล่นเป็นคนรู้เขาอาจจะเป็นคนรู้
<laughs>
สักอาทิตย์หนึ่ง
ใจอยู่แล้วก็ได้ค่ะ
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยค่ะอันนี้พูดเองแรนดอมเอง
ให้มัน อย่างเงี้ย เยอะต่ เออ
บอกสเปคคุณหมอ
ได้ทำงานบ้านไหม
ทำ
อ๋อทำแบบมัน
เป็นผู้ชายค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ถนัดหลายคนบอกว่าอุ้ยพี่ก็เห็นอย่างนองอุ้ยทำค่ะทำจนชิน
อืมเข้าใจ
มันก็ไม่เป็นอะไรนะหลายคนบอกว่าทำไม่อยากทำเล็บเพราะว่าทำงานบ้าน
หนูติดเอาหนูติดเอา
เหมือนระวังไงระวัง
หนูติดเอาหนูจะทำคลิปไง
แต่ว่ามีที่จะทำอ่ะมีจะสร้างมีที่เกียจ
แก้วมันไปติดแบบนั้น
ล้างของล้าง
เอาเหรอ
หืม
เอาไปสปริงเหรอ
เอาเหรอ
มึงติดไหมมาเดี๋ยวกูติดให้
นี่ล้างห้องน้ำกวาดบ้านทำได้
บอแล้ว
เอากูติดให้
หมดอ่ะ
ไม่เป็นสปริง
ล้างถ้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีทำแรงไงตัวมัน
กูติดให้
ถือแก้วไวน์ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ติดมีเป็นคนนั่งกินนี่ไม่ชอบเผ็ด
บอ ติดบอติดมึงซอยออกแล้วบอเอา
ติด กูไม่ได้ตอยออกแล้วค่ะ
บอเอาบอเอา
กูจะลองติดให้
สเปคคุณหมอเหรอครับเป็นแบบไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่เดซี่ยังไม่มี โอ้ยกูไปทัวร์สัวเขาก็เอาไปได้อีก เขามักดากูอยู่
อุ้ยเผื่อมีพนักงานเขามาเข้ามาดูเขาจะว่าเอ้าบอสกูคือเป็นยังสั้น
มาผู้ชายลองเพลงไปดู
เป็นยังไงคะโอ้ยมดมันน่ารักมากเลย เห็นไหม
ไม่กล้าบอกเคยให้กันฟังใช่ไหมคะ
เห็นไหม พูดอะไรกันเนี่ย สวยไหมทุกคน
โอ๊ยอยากกินน้ำโค้ก
ไม่ได้อยู่นะใส่ไปเกาหลีมด
อีดำมันมากินน้ำโค้กอีหลี
อืม
มดใส่ไปเกาหลี
เนาะ
ใช่
มันไม่สวงใช่ไหม
ใช่มันไม่แบบ
นี่
อ๋อมันเป็นแบบนี้มันติดง่ายเนาะ
ฉันเป็นอย่างนี้เฉยมันติดง่ายแล้วก็ไว้แบบทำคอนเทนต์
ดี
ประมาณนั้น
แต่ดำ
เป็นไร
เทกระตุก อุ้ยของหวานชิ้นแรกขอบคุณนะพี่ตา
ของขวัญชิ้นแรก พี่เขาให้ตั้งเยอะแล้ว
พี่นิดหน่อยขอบคุณนะพี่นิดหน่อย
พี่เขาให้ตั้งเยอะแล้วเธอ เอ้าทำไมมัน
ไม่เห็นมีใครส่งของขวัญให้เลยวันเนี้ย
อุ้ยวันนั้นฉันได้ปลาวาฬด้วยนะไม่รู้พี่คนไหน
ผู้ใด
ไม่รู้ได้แบบได้ของแท้เลยอะ ได้แบบไม่ใช่ปลาวาฬไม่ใช่ปลาวาฬจิ๋ว
ถ้ามันมีหัวใจแบบนี้แสดงว่าเขาให้เราไหม
ใช่พี่เขาให้ปลา
อ๋อหัวใจที่ขึ้นหัวเราน่ะเหรอ
ใช่พี่เขาให้นะน่ะเธอ อืม
พี่ปู
หลายครั้งเกินไปจะแปลว่าอะไรคุยอะไรกันเรื่องอะไรกันอยู่
เซกระตุก
นินทาฉันเหรอ เอาติ อุ้ยต้องไปติดไมค์อยู่ออฟฟิศแล้ว
เอคุณระวังลื่นไม่มาว่ะ
เออระวังลื่นไปไหน
ระวังลื่นไปไหนวะ
ปกติระวังลื่นต้องมา
จริงใจสุดๆอะพูดถึงเรื่องอะไรหนูยังไม่รู้เลย อืม ขอน้ำหน่อยพี่อะเทน้ำให้หนูหน่อย
เจ๊มันหน้าเด็กลง หน้าเด็กลง
บา
มันผอมลงหรือเปล่า
ย โอเคพอแล้วมึงพอแล้ว
อืม พอไม่แต่งหน้าหน้าเด็กลง
มันผอมลง
หน้า
มึงก็ผอมลง
หน้ามันเล็กลงด้วยอ่ะใช่ไหม
บ้า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวแบบ
แม่เสือแม่เพื่อน
ไปถึงออฟฟิศเดี๋ยวไลฟ์นะเพราะว่าต้องขึ้นรถแล้วก็
เอารถมาคันเดียวเหรอ
ขอบคุณค่ะพี่อะไรนี่นะ
600อ่ะไอ้645
ขอบคุณค่ะคุณเจน in love เนาะเขา in love อีหลีจ้า
หน้าตาคนมีความรักเฮ้ยมันมีความรักเหรอ
มึงค่ะเขาพูดถึงมึง
บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า คุณหมอเป็นหมอผิวหนังหรือเปล่าอ๋อไม่ค่ะคุณหมอเป็นเจ้าของคลินิกค่ะ เป็นเจ้าของคลินิก นะคะเป็นเจ้าของคลินิกค่ะ คลินิกความงาม
เป็นหมอผิวหนังค่ะ
ที่ขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะ ชื่ออะไรนะ
ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวเขาไปล่าแม่มด
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปไล่แม่มด
เขาไปล่าแม่มด
เดี๋ยวเขาไปล่า นะคะ
เดี๋ยวมีดราม่าไปล่าแม่มด
<laughs> โอเคคิดตังค์ไหมตรงไหน
ไปจ่ายข้างหน้าเหรอ
ใช่
เออใช่
สวัสดีครับพี่หวิน
จ่ายเงินที่นี่เออเดินไปจ่าย
สวัสดีครับ บอกเลยค่ะเดี๋ยว FC ไปอุดหนุนนะ
มีแต่ด่าค่ะพี่เดซี่
<laughs> ส่งของขวัญมดพี่เขา
อยากได้อุ้ยมีโดนัทด้วย
ใช่มะหม่ำมะหม่ำนโปะมะหม่ำ น่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณนะคะโอเคเดี๋ยวแก้วถึง
ไม่มีใคร
บ๊ายบายจ้า
ไม่มีใครล่าค่ะมีแต่ FC
<laughs>
เดี๋ยวมีคนล่าค่ะพี่
เดี๋ยวแก้วถึงออฟฟิศเดี๋ยวแก้วแบบ ไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาเปิดไพ่กันวันนี้มีเปิดไพ่ เพราะว่าให้มดมาดูที่ออฟฟิศใหม่ให้ อันนี้เป็นแบบเจ้าของคลินิกแล้วเป็นหมออะไรวะเนี่ยหมอผีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออเป็นหมอทุกหมอเนาะนะคะเดี๋ยวถ้าถึงคลินิกเดี๋ยวเอ้ย
เป็นหมอทุกหมอ ไม่ใช่
ถ้าถึง
ไปไหนต่อ
ออฟฟิศเดี๋ยวแก้วไลฟ์ไปออฟกับออฟฟิศแก้วเนี่ยแหละมดเข้า คลินิกเขาตอนเย็นแต่ว่าของเขาก็เลยมาหาแก้วก่อนที่ออฟฟิศเดี๋ยวถึงออฟฟิศเดี๋ยวแก้วไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะ
ไลฟ์รอบนี้ต้องทุกคนต้องกดแชร์ไม่ปักตะกร้าไม่ขายของ
กูจะขายกูจะแต่งหน้า
อ๋อโอเคโอเคขายของ <laughs> ขายของก็ขาย
ไม่กูขายหน่อยเดี๋ยวกูจะโดนแบน
โอเค
เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวถึงออฟเดี๋ยว
เอาแต่ปกติถ้าเราปักตะกร้าแล้วเขาจะปิดกั้นเราเหรอไม่ให้คนอื่นเห็นเหรอ
ไม่
ไม่ปิด
ก็300-400
TikTok มันไม่ค่อยปิดกัน
เบ
อ๋อ
ย ไม่เบยเด้เจ้าแม่
TikTok มันไม่ค่อยปิดกัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาใหม่นะคะจุ๊บจุ๊บประมาณ